เวลาผ่านไปไม่ถึงปี กรรมหนักของผู้ทำร้ายพระอรหันต์อนันตริยกรรมของคนบาป มีโอกาสได้ทราบข่าวว่า คนที่มาลอบเผากุฏิหลวงปู่หนึ่งคน โดนเพื่อนในวงเล่าแทงตาย อีกหนึ่งคนรถมอเตอร์ไซค์พาคว่ำตายโหงทั้งสองคน ส่วนผู้จ้างวานเป็นชายห่มเหลือง เกิดวิปลาสฟั่นเฟือนเป็นบ้าหนัก คุ้มคลั่ง ไม่ใส่เสื้อผ้า จนญาติพี่น้องจับล่ามโซ่ไว้ใต้ถุนบ้าน สุดท้ายกินยาเบื่อหนูปลิดชีพตนเอง หลวงปู่ได้บอกว่า ปัจจุบันนี้ทั้งสามคนนั้นได้อยู่ที่เดียวกับพระเทวทัตนั่นเอง อเวจีหลุมนี้ไม่เคยปราณีสุขให้กับสัตว์นรกตนใดเลย